วรรณท่านหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ คณะกรรมการจัดการแข่งขันดำเนินการจัดการแข่งขันสงขลาไตรกีฬา ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองอำนวยปิ่นสุวรรณเป็นอย่างสูงไตรกีฬาในวันนี้ จังหวัดสงขลา ในนามของฝ่ายดำเนินการจัดการแข่งขัน ส่งเสริมการท่องเที่ยว เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวแข่งขันสงขลาไตรกีฬา มีการแข่งขันสามกีฬาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมการแข่งขัน
ท่านได้มาร่วมการแข่งขันสงขลาไตรกีฬานะครับ ซึ่งเราจัดกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ นอกจากเป็นการเทศบาลนครสงขลาส่วนราชการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกีฬาและก็การท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็300 คนนะครับ รวมทั้งผู้ติดตามกองเชียร์นะครับ ที่เข้ามาแข่งขันกีฬาเสร็จแล้วนะครับ จังหวัดสงขลาเราเนี่ยมีอาหารการกินที่อร่อยอร่อยนะครับ เรากำลังจะเป็นเมืองสร้างการแข่งขัน และก็ให้การจัดกิจกรรมสงขลาไตรกีฬานะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมกันเปิด
และเดี๋ยว1 2 3เราเฮพร้อมกันนะคะตอน
3 2 1
ขอบคุณ
ภาพวิวนะคะที่พระอาทิตย์ขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะคุณเห็นไหมคะดวงอาทิตย์ และความอย่างยิ่งนะคะสำหรับ ทาง กรมนี้นะคะรองนายกองค์การ นะคะและความ ทวิกีฬานั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนนะคะตอนนี้นักกีฬา
บางคนต้องทำเวลานะ ต้องทำเวลาหลังจากขึ้นจากน้ำเนี่ยต้องทำเวลา
Welcome back. เย้ สุดยอดมากๆ
ปีนี้เนี่ยเปลี่ยนสีไปในลู่วิ่งสีแดงนะคะเข้าไปในลู่วิ่งด้านในเลยนะคะ
กันนะครับ ก็ยังเป็น สปรินต์อยู่นะครับ ยังไม่มีประเภททีมเข้ามา
2
เนี่ย
3และ4นี่ กองเชียร์
นี่ตอนนี้นักกีฬาก็
สู้